สวัสดีครับยินดีต้อนรับเข้าสู่หมูเก่ง Fantasy สำหรับแฟ้มคดีจากเรื่องโคนันในวันนี้นะครับผมเป็นคดีที่ผมใช้คำว่าเบาเป็นอันดับต้นๆของซีซั่น1เลยนะครับเป็นคดีที่ไม่ได้เกิดมีคนตรงคนตายอะไรเยอะเนื้อเรื่องไม่ได้เข้มข้นแต่จะเน้นเกี่ยวกับเรื่องบทบาทของพวกแก๊งนักสืบเยาวชนครับซึ่งถ้าเป็นชื่อคดีเวอร์ชันภาษาไทยเขาใช้คำว่าการผจญภัยของแก๊งนักสืบเยาวชนนะครับแต่ทีนี้ชื่อภาษาญี่ปุ่นถ้าแปลตรงตัวนะก็เป็นคดีการผจญภัยเอาตัวรอดของแก๊งนักสืบเยาวชนครับซึ่งบริบทก็คล้ายกันอยู่นะครับแต่ว่าที่เขามีการใส่คำว่าคดีมาตรงนี้เป็นเพราะว่าการผจญภัยของพวกแก๊งนักสืบเยาวชนที่ไปเกิดขึ้นในป่าแห่งหนึ่งตรงนี้นะมันเป็นการนำมาซึ่งมีการโยงไปยังคดีที่ใช้คำว่าเกี่ยวข้องกับแก๊งโจรปล้นเพชรแก๊งหนึ่งครับผมแล้วก็มีเรื่องราวการเกี่ยวข้องเกี่ยวโยงกับพ่อของชินิจิด้วยนะครับซึ่ง story มันจะมีความลึกซึ้งในเชิงของความสัมพันธ์ของพ่อลูกเนาะที่ว่าตอนนี้มันเป็นการกล่าวถึงคุณพ่อและคุณพ่อของชินิจิเนี่ยถ้าเอาจริงๆก็มีการพูดถึงตั้งแต่ episode แรกๆเลยนะครับที่ว่าดร.อากาสะเนี่ยนะเขาบอกว่าเนี่ยมาบ้านชินิจิที่ไรก็ต้องอึ้งทุกทีเลยอ่ะเพราะว่าพ่อเธอเขาอ่านหนังสือเยอะขนาดนี้สินะถึงได้มาเป็นนักเขียนระดับโลกได้ซึ่งพ่อของชินิจิก็คือคุโดยูสกุนะครับแล้วทีนี้เนี่ยบทบาทของเขามีการพูดถึงเป็นชื่อเท่านั้นยังไม่ได้มีการปรากฏตัวขึ้นมาในเชิงของการเป็นตัวละครจริงๆจังๆนะครับเพราะฉะนั้นแล้วในตอนแรกๆที่มีการพูดถึงไปก็โอเคผ่านไปนะครับจนมาถึงตอนนี้นะครับซึ่งเป็น episode ของโคนันในตอนที่34ตอนนี้ก็จะเริ่มมีการขยี้ในเรื่องของผลงานที่เป็นรูปธรรมมากยิ่งขึ้นผลงานที่ว่าเขาไม่ใช่เป็นนักเขียนที่มีการสร้างผลงานขึ้นมาเพื่อให้เป็นนักเขียนชื่อดังอย่างเดียวนะครับแต่ว่าเขาเป็นคนที่ให้ความสำคัญกับลูกชายของเขาเป็นอย่างยิ่งลูกชายของเขาก็คือคุโดชินิจินะครับแหมพอผมแบบใส่อารมณ์ตรงนี้แล้วเนี่ย <laughs> ผมนึกถึงตอนที่แบบมีการเปิดตัวครั้งแรกของเขาในฐานะบทบาทเนาะการเปิดตัวละครคุโดยูสกุใครจำได้บ้างว่าอยู่ใน episode ที่เท่าไหร่การพูดถึงในบทบาทความสัมพันธ์ที่พ่อเขามีให้ลูกเขาเนี่ยมันก็มีการขยี้ในตอนนี้จริงๆนะซึ่งเรื่องราวการผจญภัยบวกกับคดีที่มันพ่วงมาในตอนนี้นะครับก็อย่างที่บอกนะว่ามันจะปนๆกันแต่ว่าการผจญภัยการเอาตัวรอดของพวกแก๊งนักสืบเยาวชนก็จะมีสักราวๆ 70% ของเนื้อเรื่องเลยทีเดียวเชียวครับส่วนเรื่องคดีที่ปนๆเข้ามาก็เดี๋ยวจะมีพูดถึงอยู่แล้วเนาะถ้าท่านผู้ชมพร้อมแล้วเดี๋ยวเราไปดูกันว่ามีเหตุการณ์อะไรน่าสนใจที่เกิดขึ้นในตอนนี้กันบ้างครับก่อนอื่นนะครับผมแหมทุกครั้งใช้คำว่าคดีนะครับมันจะมี story ปูมาแต่ว่าอันเนี้ยไม่มีเรื่องของคดีแต่ว่าเป็นเรื่องราวอีเวนต์ของดร.อากาสะที่เขาเนี่ยหาอะไรบางอย่างอยู่ในห้องของเขานะครับแล้วทีนี้พอเจอปุ๊บก็แหมมีการกระหยิ่มยิ้มย่องซะด้วยดร.แล้วทีนี้นะครับพอมีการกระหยิ่มยิ้มย่องตัวนี้ก็มีการติดต่อพวกแก๊งนักสืบเยาวชนทั้งหลายซึ่งก็ต้องบอกเลยนะครับว่าในซีซั่น1เนี่ยมันก็จะมีจุด peak ขึ้นมาเรื่อยๆเนาะที่ว่าดร.อากาสะเขาดูแลโคนันแล้วก็บอกโคนันว่าอย่าบอกใครเด็ดขาดว่าตัวจริงของเธอนั้นคือคุโดชินิจิเสร็จปุ๊บก็จะมีประเด็นที่โคนันได้มาอยู่กับพวกอายุมิจังแล้วอายุมิจังเกนตะมิซึฮิโกะก็จะมีการตั้งแก๊งนักสืบเยาวชนขึ้นมาแล้วก็จะมีผลพวงมาจากการที่ว่าด็อกเตอร์เนี่ยนะเขาสร้างอุปกรณ์ที่มีการ support โคนันก่อนนะครับหลังจากนั้นก็จะเริ่มมีลามไปยังพวกเด็กๆและมีพวกเข็มกัดเยาวชนอะไรพวกนี้ให้ด้วยนะครับแล้วทีนี้เนี่ยไอ้ความสนิทสนมที่มันเพิ่มขึ้นตรงนี้ผมก็เชื่อเลยว่า มันจะเป็นตัวจุดประกายที่ทำให้ด็อกเตอร์เนี่ยไปมีบทบาทแล้วก็พวกแก๊งนักสืบเยาวชนทั้งหลายก็จะมีบทบาทพ่วงๆมากันใน movie หลังจากนี้ไปด้วยนะครับ ซึ่งตัวนี้เนี่ยครับแน่นอนพอมีกิจกรรมตรงนี้ด็อกเตอร์ก็พาพวกเด็กๆไปแล้วก็มีการวางแผนว่าจะให้พวกเด็กๆเนี่ยมาเล่นเกมตามหาสมบัติกันครับซึ่งตัวนี้เวลามีบทบาทของพวกโคนันกับพวกแก๊งนักสืบเยาวชนผมก็มักจะพูดประโยคนี้นะว่าโคนันโตแล้วนะครับในความเป็นจริงก็คือเขาคือคุโดชินิจิที่อายุ17แล้วอยู่ๆแม่งด็อกเตอร์คนข้างบ้านกูมาบอกว่าให้ไปตามหาสมบัติกันอะไรพวกนี้โคนันก็จะคิดว่าเป็นเรื่องหลอกเด็กนะครับแต่ว่าต้องบอกเลยนะว่าไอ้ประเด็นตรงนี้พอพูดถึงในมุมของเด็ก7ขวบนะครับอย่างพวกอายุมิเกนตะมิซึฮิโกะปุ๊บเขาจะมีความตื่นเต้นทันทีว่าเฮ้ยมันมีสมบัติเหรออะไรเงี้ยเขาจะตื่นเต้นมากนะครับแล้วทีนี้แน่นอนครับผมพอ3คนนั้นเขาจะเอาโคนันก็เรียกว่าแทบจะต้องไปพ่วงด้วยอย่างไม่มีข้อโต้แย้งนะครับก็ไปตามหาสมบัติกับพวกทุกคนนะซึ่งก็จะมีคอมเมนต์ด็อกเตอร์นะครับว่า ผมไม่ใช่เด็กแล้วนะด็อกเตอร์อะแต่ว่าตอนนี้คิดไปคิดมากูเด็กก็ได้ <laughs> เพราะว่าเป็นเด็กอายุ7ขวบอยู่นะครับเสร็จปุ๊บด็อกเตอร์ที่เขาแบบว่าจะดูแลเด็กๆอย่างดีนะครับมีการจุดประกายในส่วนของการหาสมบัติตรงนี้มีการมอบแผนที่หาสมบัติที่น่าจะเจอจากสถานที่ที่ซึ่งก็น่าจะพ่วงมาตอนที่เขาหาของตอนต้นเรื่องนะครับแล้วทีนี้เนี่ยด้วยการที่ว่าพาเด็กๆมาแล้วก็ให้เด็กๆไปจัดการกันเองเลยครับแหมตอนแรกนึกว่าจะไปด้วยบอกว่าพวกเด็กๆไปหาของไปหาสมบัติตามแผนที่นี้ได้เลยนะและเดี๋ยวฉันตกปลารอนะครับอ่ะก็ด็อกเตอร์ตกปลารอไปกันชิวๆนะครับเสร็จปุ๊บพวกโคนันก็ต้องเริ่มออกเดินทางกันแล้วโดยในการออกเดินทางนะครับก็ตอนนี้เนี่ยมันเป็นสถานที่ที่ทุกคนมาถึงตามแผนที่มันก็คือต้นไม้กระดูกขาวครับผมต้นไม้กระดูกขาวตรงนี้เป็นจุดเริ่มต้นใช่ไหมทุกคนก็ค่อยๆเดินหาไปจะมีพวกแบบสะพานมีแม่น้ำมีต้นไม้ใหญ่อะไรพวกนี้ที่รอพวกโคนันอยู่มากมายโดยที่ว่าต้นไม้กระดูกขาวนี้พอผ่านไปปุ๊บจะเป็นสะพานลอนดอนครับผมสะพานลอนดอนเนี่ยใช้คำว่าเป็นสะพานแขวนที่ มันสภาพไม่ค่อยน่าคบเท่าไหร่แล้วเนี่ยนะซึ่งสภาพไม่น่าคบของสะพานแขวนเนี่ยความหมายง่ายๆเลยก็คือว่ามันจะขาดไม่ขาดแหลนะพวกโคนันก็จัดไปนะครับพอข้ามสะพานกันเสร็จปุ๊บเช็ดคกสะพานขาดจริงๆครับผมโคนันถึงก็บอกเลยนะว่าด็อกเตอร์ตัวแสบสะพานมันขาดตรงนี้แล้วโอ้โหให้พวกเรามาทำอันตรายอะไรแบบนี้วะเนี่ยซึ่งตัวในด็อกเตอร์เขาก็คงไม่คิดหรอกว่ามันจะเป็นอันตรายอะไรขนาดนั้นหรือเปล่านะครับแต่ว่าเหตุการณ์มันเกิดขึ้นแล้วพวกโคนันก็ต้องด้นสดกันนะครับคือพอสะพานขาดปุ๊บมันกลายเป็นว่าไอ้เส้นทางเนี่ยมันถูกตัดไปโคนันก็จะกลับไปไม่ได้แล้วนะครับก็ต้องไปตามแผนที่ต่อนะไหนๆก็ไหนๆแล้วไปให้สุดกับการหาสมบัติครั้งนี้นะครับแล้วทีนี้เนี่ยระหว่างเดินไปก็จะได้เห็นว่ามีผู้ชาย2คนมีท่าทีอะไรแปลกๆอยู่นะก็ยืนคุยกันเหมือนจะหาของอะไรบางอย่างคือไอ้2คนเนี่ยตามเนื้อเรื่องใช้คำว่าเป็นโจรก็ได้นะครับแต่ใดๆก็ตามเขา2คนเนี่ยยืนอยู่แล้วก็มีคนนึงสูบบุหรี่ใช่ไหมครับคือการสูบบุหรี่ในป่าเนี่ยค่อนข้างจะอันตรายอยู่นะหมายความว่าถ้าทิ้งบุหรี่ไม่เป็นทิ้งบุหรี่ไม่ดีปุ๊บนะครับผมไฟมันไปติดกับพวกใบไม้แห้งปุ๊บมันก็จะเกิดไฟไหม้ป่าได้ พวกเกนตะก็ผ่านเข้ามาพอดีในจังหวะที่ผู้ชายคนหนึ่งเขาทิ้งไอ้บุหรี่ลงพื้นนะซึ่งก็ดับบุหรี่ให้ก็กะว่าไฟไม่ไหม้ป่าแล้วนั่นแหละนะและทีนี้อยู่ๆนะครับโคนันก็ไปสังเกตไอ้ผู้ชาย2คนนี้อย่างที่1เลยนะครับก็คือแผนที่ที่มันถืออยู่เนี่ยแผนที่เดียวกับพวกเราปะวะเอ้ยเหมือนกันเลยนี่หว่าเสร็จปุ๊บเข้าป่ามาไอ้คนเข้าป่าคนนึงถือพลั่วมาไอ้คนเข้าป่าอีกคนนึงแม่งใส่สูทมาในป่าอย่างเงี้ยแปลกมากๆนะครับคือใส่สูทมันควรจะไปเดินในเมืองใช่ไหม <laughs> แต่ว่าอันนี้มาในป่าซักแบบงงงวยกันเลยทีเดียวเชียวนะครับซึ่งที่จริงก็ไม่มีเหตุผลที่จะไปข้องเกี่ยวเยอะแยะมากมายนะครับก็เดินทางกันต่อไปพวกเราแล้วไอ้สองคนเนี่ยมันก็หายไปไหนก็ไม่รู้เสร็จปุ๊บนะครับผมเดินทางมาถึงจุดนี้มันจะเป็นจุดที่แผนที่บอกว่ามันจะมีต้นสน5ต้นนะซึ่งไอ้โจรเมื่อกี้นะครับมันก็มีคำบอกใบ้อยู่ในแผนที่เหมือนกันว่าเกี่ยวกับเรื่องของการหาต้นสน5ต้นซึ่งพวกคนนั้นณจุดนั้นก็หาไปก่อนที่ต้นสนนะมันมีอยู่4ต้นอีกต้นนึงไปไหนวะคือไอ้ต้นที่5เนี่ยมันถูกตัดไปแล้วนะครับและทีนี้ก็จะมีตาของต้นไม้ที่บอกว่าเนี่ยฝั่งไหนมันรับแดดมากกว่ากันเราก็ต้องมุ่งหน้าไปยังทิศทางที่เป็นทิศตะวันออกแล้วพอเดินทางไป step ต่อมาก็จะเป็นมือปีศาจครับซึ่งณมือปีศาจนะครับผมมันจะเป็นเส้นทางที่มีทางแยกไปว่าเราจะไปกันทางไหนซึ่งเพิ่งรู้ว่ามือปีศาจก็คือมือซ้ายไปทางซ้ายเสร็จแล้วนะครับก็จะมีสถานที่ที่ให้ผ่านช่องแคบไปซึ่งไอ้ช่องแคบตรงนี้ก็คือจะเป็นแบบว่าทางแคบนะครับที่อยู่ทางฝั่งซ้ายมือซึ่งซ้ายมือก็เอาง่ายๆว่าคือมือปีศาจนะครับเสร็จแล้วก็จะเดินไปยังจุดที่เป็นเชือกงูครับผมซึ่งเชือกงูนี้ที่ทำให้พวกโคนันเนี่ยสามารถที่จะไต่ขึ้นเขาไปได้ครับซึ่งขณะที่ไต่ขึ้นเขาไปนะครับผมแม่งในแผนที่เนี่ยเขาเขียนว่าเป็นงูนะครับตอนแรกคิดว่างูเนี่ยมันก็คือเชือกแล้วมันเป็นการเปรียบเปรยอย่างเดียวหรือเปล่าแม่งปรากฏว่าเจองูจริงๆครับผมพอเจองูตรงหน้าผาเสร็จแล้วนะครับพวกคนนั้นก็ตกใจกันเนาะแล้วก็ทุกคนตกล่วงลงมาที่แม่น้ำครับตอนตกลงมาที่แม่น้ำตอนแรกก็กล่าวว่าโอ้โหแม่น้ำจมน้ำตายแน่ๆเลยนะครับมิซิโกะโวยวายก่อนเลยแต่ปรากฏว่าแม้จะเป็นเด็กป.1 ก็ตามนะครับทุกคนก็สามารถยืนบนน้ำนั้นได้เท่ากับว่าน้ำเนี่ยมันก็ค่อนข้างตื้นซึ่งพอผ่านน้ำตัวนี้เสร็จแล้วเนี่ยก็จะปรากฏว่าข้าวของทุกคนเปียกไปหมดเลยนะครับพอข้าวของเปียกหมดปุ๊บจะจุดไฟให้อุ่นๆกันนิดนึงทำยังไงดีหนอโคนันก็จะมีวิธีการแบบจุดไฟโดยใช้ไฟฉายอะไรเงี้ยนะความรู้ในแนววิทยาศาสตร์เชิงลึกอย่างเงี้ยท่านผู้ชมก็ไปดูกันในของ episode จริงๆได้เลยนะครับตรงเนี้ยที่โคนันเขารู้เยอะอายุมิก็จะมีการแซวว่าโอ้โหโคนันคุงเหมือนคนแก่เลยนะรู้เยอะไปหมดเลยนะครับเสร็จปุ๊บก็จะตัดภาพมาที่ผู้ชาย2คนที่เขาก็ยังเดินหาทางที่ตะวันออกกันอยู่ดูแล้วจะอยู่ที่ทางแยกอะไรบางอย่างนะแล้วทีนี้ก็เหมือนกับว่าพวกเขาก็มีเส้นทางของพวกเขาที่ก็เดินตามแผนที่ไปเดี๋ยวก็คงมาบรรจบกันจนได้นั่นแหละเนาะแล้วโดยระหว่างตัวเนี้ยไม่ว่าจะเป็นการเดินทางของทั้งไอ้พวกคน2คนนั้นหรือกระทั่งพวกโคนันนะครับสองคนนั้นก็ดำเนินไปเนาะก็จะมีชายคนหนึ่งที่เขานั่งตกปลาอยู่นั่นแหละครับด็อกเตอร์อากาสะนั่นเองนะครับเขาก็แบบมีมุมว่าเฮ้ยแหมเริ่มห่วงพวกเด็กๆแล้วนะเอาไงดีหนอหรือจะแบบปล่อยให้เดินกันต่อไปให้ถึงที่สุดเลยด็อกเตอร์ตอนนั้นก็ยังไม่ได้เคลื่อนไหวอะไรมากนะครับก็ตกปลากันต่อไปแล้วก็เชื่อมั่นในตัวพวกโคนันแล้วหลังจากนั้นทุกคนก็ต้องเดินทางไปยังเส้นทางที่มีลูกศรชี้ทางแยกครับระหว่างทางก็จะมีแบบว่าภูเขามีเหวอย่างนี้เนาะก็จะต้องใช้เชือกในการที่จะโหนข้ามไปซึ่งคนที่น่าเป็นห่วงที่สุดคือเกนตะนะครับที่ว่าตอนแรกเชือกมันน่าจะรับน้ำหนักเด็กไม่ไหวหรือเปล่าแม่งรับไม่ไหวจริงๆนะครับผมแต่ว่าตอนนั้นก็ฉิวเฉียดที่ว่ารอดมาได้ทุกคนก็ข้ามไปยังทางที่เป็นทางแยก3แยกเมื่อกี้ซึ่งเป็นทางแยกเดียวกับที่ผู้ชาย2คนเมื่อกี้มันอยู่นะครับ แล้วตรงเนี้ยก็จะได้เห็นว่าป้ายมันมีร่องรอยการถูกทำลาย ซึ่งก็ถูกทำลายโดยพลั่วแน่นอนว่าโคนันก็จะนึกโยงไปยังว่าไอ้ผู้ชายคนหนึ่งที่มาเมื่อกี้มันมีพลั่วอยู่ใช่ไหมแต่ใดๆก็ตามตอนนี้เราต้องหาเบาะแสจากป้ายตรงนี้คือแบบมันทำลายป้ายให้ร่วงเฉยๆเนาะแต่ว่าป้ายเนี่ยยังอยู่สภาพดีแต่ว่าป้ายไม่ได้มีอะไรเขียนเลยนะแต่ดูแล้วเหมือนจะเคยมีอะไรเขียนอยู่หรือเปล่าตรงนี้ก็เลยเป็นทริคอีกแล้วครับผมที่แก้ปัญหากันด้วย IQ นะครับคือก็เอาน้ำมาราดแผ่นไม้ตรงนี้เนาะเสร็จแล้วเนี่ยตอนแรกกะว่าจะเอาดินสอละเลงละเลงเพื่อให้เห็นว่ามันมีรอยของตัวอักษรอะไรหรือเปล่าซึ่งไม่มีดินสอไม่เป็นไรครับผมใช้ดินธรรมดานี่แหละในการที่จะเทลงไปแล้วก็ขูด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 ปุ๊บก็จะมีตัวอักษรครับผมซึ่งป้ายเนี่ยมันก็จะบอกประมาณว่ามองเข็มดวงอาทิตย์ที่มุ่งไปทางทิศตะวันออกและชี้ไปพร้อมกับกาลเวลาซึ่งตรงนี้นะครับก็งงๆอยู่เหมือนกันนะครับแต่ทีนี้เนี่ยปริศนาที่โคนันเขาไขได้ก็คือว่าเอาเข็มสั้นชี้ไปยังดวงอาทิตย์นะครับเสร็จแล้วระหว่างที่เข็มสั้นชี้ไปยังดวงอาทิตย์ตอนนั้นเนี่ยมันจะมีมุม90องศาที่จะชี้ไปทางทิศใต้ซึ่ง90องศาทิศใต้นั้นแล้วทีนี้มันจะมีมุมที่หักมาอีก90องศาซึ่งจะชี้ไปยังทิศตะวันออกซึ่งทิศตะวันออกตอนนั้นก็คือน่าจะชี้ไปยังทิศซ้ายมือเนาะที่พวกโคนันต้องไปกันต่อนะครับความรอบรู้ตรงนี้เอาอีกแล้วครับผมอายุมิจังก็จะแซวนะครับแซวกึ่งชื่นชมนะบอกว่าเนี่ยโอ้โหโคนันเหมือนคนแก่ภาค2เลยนะซึ่งตอนนี้โคนันก็ยังแอบมีมุมคาใจนะว่าเอ๊ะผู้ชาย2คนนั้นเนี่ยเขาน่าจะมีเป้าหมายเดียวกับเรานะแต่ว่าตอนนี้อยู่ที่ไหนอะไรยังไงก็ไม่รู้นะครับโดยที่ว่าผู้ชาย2คนเนี่ยมันก็ตามหาสิ่งเดียวกับพวกโคนันจริงๆเพราะว่าแผนที่เนี่ยมันดูน่าจะชี้ไปยังจุดปลายทางสมบัติเดียวกันใช่ไหมก็จะมีมุมแบบว่าเฮ้ยแอบตามซิว่าไอ้พวกเด็กพวกนี้ดูแล้วมันรอบรู้กว่าที่คิดนะแล้วทีนี้พอพวกโคนันเดินทางไปยังจุดหมายปลายทางแล้วนะครับก็จะไปเจอกับทุ่งหญ้าแห่งหนึ่งซึ่งทุ่งหญ้าตอนนี้มันจะมีเหมือนเป็นเสาหินนะครับโดยที่ว่าไอ้เสาหินตัวนี้มันจะมีตัวเลข5บอกอยู่ในแผนที่ซึ่งตอนนี้เลข5ที่อยู่ในแผนที่แล้วก็ดูเสานี้มันมี5โคนันก็เลยขึ้นหลังเกนตะเพื่อที่จะดูซิว่าไอ้เสาลูกเนี้ยมันพอมีอะไรเป็นเบาะแสบอกได้หรือเปล่าปรากฏว่าเสาเนี่ยมันเรียงตัวกันเหมือนจะเป็นตัว W ครับผมแล้วทีนี้พอดูแล้วว่าเป็นตัว W น่าจะเป็นแบบว่าเอ้ยเวสหรือเปล่าบอกทิศทางตะวันตกอะไรเงี้ยนะแล้วพอไล่ๆไปยังทิศตะวันตกซิมีเบาะแสอะไรเพิ่มเติมไหมปรากฏว่าจากจุดนั้นที่มองเป็นรูปตัว W เนี่ยก็ไม่มีอะไรเพิ่มเติมนะครับแล้วทีนี้โคนันก็เลยคิดว่าเอ๊ะหรือว่าป้ายตรงนั้นมันจะเป็นจุดบ่งบอกที่เราตีความผิดเพราะว่าที่จริงแล้วถ้ามอง W เป็นมุมแบบตัวเขียนเนาะมันสามารถกลับอีกด้านนึงถ้าด้านเฉียงเป็นตัว B ก็ได้ไหมหรือพลิกอีกด้านนึงเลยแบบว่า180องศาปุ๊บตัว W ก็จะกลายเป็นตัว M มันอาจจะเป็นทรงนั้นก็ได้อะซึ่งโคนันก็พยายามคิดอยู่ว่าไอ้จุดที่มันจะบ่งบอกทิศทางอะไรพวกนี้มันอยู่ตรงไหนแล้วระหว่างที่กำลังแบบว่าสืบหาตรงนี้โคนันก็จะเห็นว่าเฮ้ยมิซึฮิโกะเขาเดินสะดุดอะไรบางอย่างแล้วทีนี้พอเดินสะดุดปุ๊บนะครับผมปรากฏว่ามันเป็นต้นไม้หินที่มีการเรียงตัวกันโคนันก็เลยไปดูจากมุมสูงนะครับพอดูจากมุมสูงปุ๊บมันเหมือนกับว่าเรียงตัวกันเป็นภาพดาวเหนือเสร็จแล้วก็นี่เป็นปริศนาอะไรบางอย่างที่ด็อกเตอร์เขาต้องการบอกใบ้หรือเปล่าก็ให้เรามาหากันเองนะซึ่งโคนันเองนะครับก็ไล่เรียงรูปไปว่าไอ้ภาพดาวเหนือเนี่ยมันต่อเชื่อมกันอะไรยังไงเสร็จปุ๊บนะครับไปเจอหินก้อนหนึ่งซึ่งมีรูปตัว P สลักอยู่ครับซึ่งรูปตัว P สลักอยู่ตรงเนี้ย มันก็คือโพลาริสซึ่งก็คือเป็นกลุ่มดาวเหนือตามที่บอกไปนะครับและทีนี้เนี่ยความหมายของเลข 5 ที่อยู่ในแผนที่เนี่ยก็คือให้จุดๆนี้นะครับผมเดินไปยังทิศที่เชื่อมต่อกับไอ้พวกรูปหินที่มันวางกันเป็นกลุ่มดาวนะครับเดินออกไป 5 ก้าวก็จะเจอปลายทางสมบัตินั้นแล้วนั่นเองครับแล้วทีนี้ก็เจอจริงๆครับผมจากจุดไอ้ที่เป็นหินรูปตัว P เนาะเดินกันพร้อมกัน5ก้าวนะเสร็จปุ๊บมีหลุมที่เดินไปยังใต้ดินได้ซึ่งอันนี้เป็นบันไดเป็นเรื่องเป็นราวเลยครับพวกคนนั้นก็มุดมุดมุดกันเข้าไปพอมุดกันเข้าไปเสร็จตรงนี้เนี่ยก็จะได้เจอกับพวกถุงสมบัติที่มีเพชรพลอยอยู่ข้างในจริงๆครับผมซึ่งอันเนี้ยโอ้โหพวกเด็กๆคือดีใจไงคือตอนแรกเนี่ยโคนันคิดว่าด็อกเตอร์น่าจะเล่นอะไรสนุกสนุกตลกตลกหรือเปล่าไม่มีสมบัติจริงๆแต่ว่าอันเนี้ยดันมีสมบัติจริงๆครับผมพวกเด็กๆก็ตื่นเต้นเลยว่าพวกเราจะได้ซื้ออะไรที่แบบเราอยากได้แล้วนะนู่นนี่นะครับเกนตะก็คงเอาไปซื้อข้าวหน้าปลาไหลกันเต็มที่เลยซึ่งพวกเด็กๆกำลังดีใจอยู่โคนันก็กำลังอึ้งกับการเจอสมบัติจริงๆใช่ไหมอยู่ๆก็จะมีเสียงผู้ชายคนหนึ่งพูดว่าขอโทษที่มาขัดจังหวะตอนที่พวกเธอกำลังดีใจนะหนูๆเสียงนั้นก็เป็นเสียงของหนุ่มคนนั้นที่ตามพวกเด็กๆนี้มานั่นแหละครับประมาณว่าไอ้ทุ่งหญ้าตรงนั้นที่มีการวางหินมีการเรียงพวกต้นไม้หินให้เป็นแบบรูปภาพดาวหนงดาวเหนือดาวแคสซิโอเปียพวกนี้คิดว่าผู้ชายสองคนนั้นเนี่ยคงไขปริศนาไม่ได้นะครับเนี่ยก็เลยแอบตามพวกโคนันมาแล้วก็เลยตามพวกโคนันมาถึงห้องใต้ดินที่เก็บสมบัติตรงนี้แล้วตรงเนี้ยมันก็ไม่มีอะไรที่ซับซ้อนเลยครับพวกแกส่งสมบัติมาให้ฉันซะดีๆไม่งั้นตุยซึ่งเขาก็เตรียมมาเลยนะครับผมมีปืนเป็นเรื่องเป็นราวนะกะว่าโอ้โหเด็กๆก็น่าจะไม่เว้นนะครับแล้วโคนันก็เลยได้เดี๋ยวจัดให้อยากได้สมบัตินักก็ส่งด้วยรองเท้าครับผมใช้รองเท้าเสริมพลังเตะในการเตะกระเป๋าเพชรนี้อัดหน้าโจรคนนั้นเปรี้ยงไปเลยครับแล้วทีนี้ก็จะมีอีกคนนึงนะครับที่รออยู่ด้านบนนะครับโคนันก็โผล่มาพร้อมกับเตะเข้าไปอีกดอกนึงก็ทำให้โจรทั้งสองคนนั้นหมดสภาพไปซึ่งพอโจรไปแล้วนะครับผมภัยคุกคามไม่เหลือแล้วตรงนี้พวกโคนันก็เลยแบบพอใจเย็นได้แล้วว่ามันไม่ได้มีแค่นี้หรือเปล่ามันก็จะมีอีกอันนึงก็จะมี message ที่บอกถึงพวกโคนันนะครับว่าที่เนี่ยมันเป็นที่เก็บสมบัติจริงๆนะสมบัติที่ว่าก็คือประสบการณ์ในการที่จะเดินทางแล้วก็มาถึงที่นี่ได้ไม่ว่าจะเป็นเรื่องของการตกน้ำตกเหวเรื่องของการผจญภัยที่มีอันตรายต่างๆแล้วก็ก้าวข้ามผ่านมาได้ตรงนี้มันเป็นสิ่งที่เป็นสมบัติล้ำค่าจริงๆสมบัติล้ำค่าที่อยากให้คนที่มาถึงที่นี่เก็บเอากลับไปบอกคนรุ่นหลังเลยทีเดียวเชียวนะซึ่งอันเนี้ยมันจะเป็นการลงชื่อของยูซากุเคครับผมซึ่งเคก็คือคุโดใช่ไหมครับโคนันเห็นปุ๊บก็ชัดเจนเลยนะครับว่าอันเนี้ยมันคือลายเซ็นที่เป็นเอกลักษณ์ของคุโดยูซากุที่เป็นพ่อของโคนันโดยแท้จริงซึ่งอันเนี้ยนะครับโคนันก็จะนึกย้อนไปยังคำพูดคำหนึ่งของดร.อากาสะที่บอกว่าในการผจญภัยเนี่ยนะขอให้ไปให้ถึงที่สุดแล้วก็จะรู้เองว่าไอ้สมบัติตรงนี้มันคืออะไรโคนันก็นึกย้อนไปยังคำพูดของดร.อากาสะเนาะแล้วก็ชัดเจนเลยว่าอันนี้เป็นสิ่งที่พ่อของเขาเขียนเอาไว้แล้วก็ผนึกอยู่ไว้ในสถานที่แห่งนี้นี่เองครับแล้วโคนันเองนะครับก็ได้พบอีกนะครับว่า ระหว่างเดินทางเนาะมันจะมีช่วงหนึ่งที่โคนันปีนต้นไม้ว่าไอ้เส้นทางที่เราเดินระหว่างกันเนี่ยพอมาถึงจุดหมายปุ๊บพอโคนันปีนต้นไม้ปุ๊บเห็นปั๊บเลยว่าไอ้สถานที่ที่เป็นจุดหมายปลายทางเนี่ยมันใกล้กับสถานที่ตั้งแคมป์ที่ดร.อากาสะเขานั่งตกปลาอยู่เหลือเกินแต่ว่าแผนที่เนี่ยมันดูจะชงให้พวกโคนันเดินอ้อมไปอ้อมมาจนมาบรรจบที่แห่งนี้นะครับใดๆก็ตามแล้วตัวนี้ก็คือสามารถเคลียร์ได้เจอดร.อากาสะอีกครั้งหนึ่งก็บอกดร.อากาสะให้ตามตำรวจมาจับไอ้ผู้ร้าย2คนนั้นไปครับซึ่งการผจญภัยครั้งนี้พอโคนันเข้ามาคิดดูดีๆเนาะ message เมื่อกี้ที่บอกว่าน่าจะเป็นพ่อของเขานี่แหละพอโคนันนึกย้อนไปปุ๊บการผจญภัยมันก็สนุกอย่างที่พ่อเขาบอกว่ามันน่าจะเป็นสมบัติได้นี่แหละขนาดเราอายุ17แล้วนะเราก็ยังรู้สึกสนุกกับพวกเด็กๆเหล่านี้ได้เลยก็ถือว่าเป็นสมบัติตาม message ของที่พ่อโคนันได้บอกโคนันก็รับทราบแล้วว่านี่คือสมบัติที่พ่อเขาต้องการส่งต่อให้เขาครับแล้วพอเรื่องราวจบตรงนี้ไปนะครับกลับจากแคมป์ปุ๊บก็ไม่มีอะไรแล้วนะครับพวกเด็กๆก็กลับบ้านกันไปแต่ว่าจะมีช็อตที่ว่าโคนันมาคุยกับดร.อากาสะเพิ่มเติมครับผมคือเรื่องราวมันเป็นอย่างนี้ครับว่ามันจะมีช่วงที่ว่าชินิจิเขาเพิ่งเกิดขึ้นมาได้ไม่นานเสร็จแล้วตอนนั้นคุโดยูซากุเขาก็มีผลงานของเขาแต่ว่าผลงานของเขาเนี่ยถูกคนที่คาดว่าน่าจะเป็นแฟนผลงานนั่นแหละครับขโมยไปเสร็จปุ๊บผลงานนั้นอ่ะมันหายเข้ากลีบเมฆไปเลยนะครับแล้วพอตำรวจมีการแบบว่าหาตัวปุ๊บไม่เจอทั้งผลงานไม่เจอทั้งคนร้ายจนกระทั่งพอประติดประต่อได้แล้วว่าแผนที่ที่อยู่ในมือของชาย2คนที่เป็นคนร้ายของคดีนี้เนาะไอคนร้าย2คนนั้นนะครับมันมีเพื่อนคนนึงซึ่งเพื่อนคนนั้นเนี่ยขโมยผลงานของคุโดยูซากุไปซึ่งการขโมยผลงานเนี่ยเป็นแค่ส่วนหนึ่งนะครับแต่ว่าไอ้3คนนี้มีการปล้นเพชรไปด้วยซึ่งการปล้นเพชรปล้นอัญมณีนี้นะครับก็จะถูกเก็บเอาไว้โดยไอ้คนร้ายคนที่3ที่ไม่ได้ปรากฏเข้ามาในตอนนี้เนาะและด้วยการที่ว่าเป็นแฟนของผลงานของคุโดยูซากุเนี่ยเขาก็จะมีการร่างแผนที่ร่างที่เก็บของพวกสมบัติต่างๆเนี่ยไว้ตามผลงานของคุโดยูซากุซึ่งอันเนี้ยมันก็จะกลายไปเป็นแผนที่เดียวกับพวกโคนันเนาะที่พวกโคนันใช้ในการหาสมบัติตามนี้แหละครับเพียงแค่ว่า message ของสมบัติที่คุโดยูซากุต้องการบอกมันคือตามที่ได้บอกกับโคนันไปแล้วว่ามันคือประสบการณ์การผจญภัยเนาะแต่ว่าแผนที่ที่คนร้ายคนนั้นมันทำลอกเลียนแบบขึ้นมาตามนิยายของคุโดยูซากุเนี่ยมันดันไปบอกเพื่อน2คนได้ว่ามันเป็นสมบัติเป็นเพชรพลอยที่ร่วมกันปล้นมาแล้วก็เก็บเอาไว้ด้วยพวกคน2คนนั้นเนี่ยมันก็เลยตามรอยมาเพื่อที่จะเอาพวกแบบอัญมณีที่ปล้นมาด้วยกันนั่นแหละครับแล้วก็ได้รู้ความจริงนะครับว่าไอ้คนที่มันทำแผนที่ก่อนที่มันจะบอกเป็นเรื่องเป็นราวว่าแบบพวกเองไม่ต้องทำตามแผนที่ให้วุ่นวายนะเดี๋ยวฉันจะบอกสถานที่เองแต่ว่ากลายเป็นว่าไอ้คนคนนั้นไอ้คนที่3เนี่ยมันเสียชีวิตไปด้วยอุบัติเหตุก่อนนะครับแล้ว2คนที่เหลือก็เลยต้องแบบว่ามาไขปริศนาแผนที่กันเอาเองเนาะซึ่งนี่แหละครับก็เป็นที่มาที่ไปว่าอย่างที่ผมบอกคดีเนี่ยมันเกิดขึ้นจริงๆนะครับซึ่งมีการกล่าวถึงได้2คดีเลยอย่างที่บอกนะคดีแรกก็คือคดีปล้นเพชรนะครับเป็นคดีที่นำพามาซึ่งการเจอกับคนร้าย2คนส่วนอีกคดีนึงก็คือเป็นคดีการขโมยผลงานตั้งแต่สมัยนู้นเลยที่คุโดชินิจิเพิ่งเกิดได้ไม่นานนั่นเองครับซึ่งผลงานนั้นเท่าที่ดูแล้วเนี่ยคุโดยูสกุพอมองว่าเป็นผลงานที่ถูกขโมยไปแล้วเนี่ยตัวของคุโดยูสกุเขาก็เลยไม่ได้เอาผลงานนี้มาตีพิมพ์เป็นเรื่องเป็นราวนะก็ให้มันเข้ากลีบเมฆไปตามที่ถูกขโมยไปตามนี้ละกันซึ่งตัวนี้ก็คงไม่ใช่ปัญหาสำหรับตัวคุโดยูสกุนักเขียนระดับโลกอยู่แล้วนะครับเพราะว่าเขาก็มีผลงานอื่นๆที่สามารถรังสรรค์มาให้แฟนๆได้รับชมในมุมอื่นได้อีกทีหนึ่งครับหมดไปนะครับผมกับคดีการผจญภัยของพวกแก๊งนักสืบเยาวชนที่ กะว่าหาสมบัติกันหนุกหนานนะครับผมก็มีการไปเจออันตรายบ้างแล้วก็มีการเผชิญหน้ากับคนร้ายบ้างอ่ะก็ถือว่าเป็นอีกคดีหนึ่งที่สนุกแล้วก็เรื่องราวความน่ากลัวความเข้มข้นความสยองขวัญตรงนี้ก็ไม่ค่อยมีนะท่านผู้ชมฟังแล้วเป็นอย่างไรบ้างครับผมกับคดีเบาสมองของพวกโคนันท่านผู้ชมมีความคิดเห็นอะไรยังไงเกี่ยวกับคดีนี้อยากคอมเมนต์อยากพูดคุยอยากเมาส์มอยกันก็คอมเมนต์มาพูดคุยกันได้เลยนะโอเคสำหรับวันนี้ผมก็มีมาพูดคุยให้ฟังเพียงเท่านี้ถ้าคลิปนี้มีข้อผิดพลาดประการใดผมก็ขออภัยมาณที่นี้ด้วยนะครับสำหรับแฟ้มคดีจากเรื่องโคนันในตอนหน้าจะเป็นคดีอะไรก็ต้องรอติดตามกันนะครับแอบกระซิบเลยว่าคดีต่อไปนี่เป็นคดีที่ผมให้เป็นอันดับต้นๆของซีรีส์นี้ได้เลยครับผมใครจำได้บ้างว่าต่อจาก episode นี้เป็นคดีอะไรก็คอมเมนต์สปอยกันไว้ได้นะครับโอเคสำหรับวันนี้ผมก็ขอตัวลาไปก่อนสวัสดีครับ